ไปทะเลมาเยอะมากไม่เคยเจอใครขนาดนี้ แล้วน้ำใสผมพูดตรงเลยนะใสเหมือนมันดีฟเลย
When I close my eyes, so I burn the map. I ignore the signs.
ฮัลโหล ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Day ทู นะคะ ของวันนี้ที่เราพาพี่ๆพนักงานมา outing ซึ่งว่าเออ ตัวอะไรอ่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มาร่องเรือกันนะคะ กับไม่ใช่ล่องเรือสิ มา adventure นะคะ ไปเกาะซิมิลันกับ Love Andaman นั่นเอง ไม่มีใครเคยไปเกาะซิมิลันใช่ปะ
ยัง
เขาบอกว่าเป็นเกาะที่สวยที่สุดในภาคใต้แล้ว แบบใครมาก็คือยกซิมิลันเป็นอันดับหนึ่งหรือแบบเกาะตาชัยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไปดูกันว่าจะสดใสแค่ไหนนะคะทุกคน
เป็นไงบ้าง
ง่วงนอนค่ะ ไม่มีใครนอนเต็มอิ่มกันมาเลยอ่ะ
สนุกมากเลยทุกคน
เออ
ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มนะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นเรือกันนะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็มารออยู่หน้าตาหิวมาก
โอ้ยตื่นเต้นมากเลย
โอ้โห
อ๋อโปรโมทเรือน้ำมันพูดได้เลยไหมครับผม
พูดได้เลยฮะ
อ๋อสวัสดีครับผมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา
ออกก่อนไม่ได้เลยเดี๋ยวไปตัดออก
เดี๋ยวนี้น่าฝากหน่อยอ่ะ
ธรรมชาติงั้นนะ
ไป
ไปไหน
ไปเที่ยว
เที่ยวไหน
ใช่วันนี้ออฟซิมิลันไง
อ๋อโอเค
เอาใหม่
เอาไปพร้อม
ไปกัน
Oh, it looks so close when I close my eyes. So I burn the map.
ไหมมันเหมือนกับหัวเป็ดโดนัลด์ดักนะครับผมเลยเกิดเป็นชื่อที่นี่ว่าอ่าวโดนัลด์ดักเบย์นั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านบนเห็นไหมเอ่ยตรงนั้นนะครับผมจะเป็นเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับผมเรียกว่าหินเรือใบนะครับผมนะใช้เวลาในการเดินประมาณห้านาทีนะครับ
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะซิมิลันแล้วนะครับ ก็เป็นเกาะที่แปดใช่ป่ะ เบอร์แปด ก็คือเกาะสิมิลันเลยนะครับ คือตอนนี้บอกพุ่งตรงเลยนะว่า น้ำคือใสมาก แล้วก็แบบไอ้ทรายเนี่ยมันคือนุ่มมากจริงๆ
ใสมาก
ทรายคือนุ่มมาก ไม่เคยเจอทรายนุ่มขนาดนี้
Coffee Mate เลยนะครับ
เหมือนไม่เอาตรงไปทะเลมาเยอะมากไม่เคยเจอทรายนุ่มขนาดนี้ แล้วน้ำใสผมพูดตรงเลยนะใสเหมือนมันดีฟเลยดีมากเมืองไทยคือเลิศ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ
แต่เมื่อกี้ทุกคนก็เห็นเห็นสภาพแล้วใช่ไหมฮะ คนที่นำคนแรกในการที่จะหายวาร์ปไปคือนี่
จริงเหรอ
ใช่
พี่หนึ่งก่อนเนี่ย
ระวังระวังเอ้ยไม่ใช่พี่
เรารู้สึกว่าเราเราเราหนีโลกความเป็นจริงไปก่อน เพราะถ้าเรายังอยู่กับมันเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องอ้วกก็ได้
อ้วกแตนนะ
ก็เลยหายไปเลย
แต่ตอนนี้ผมเป็นห่วงตากล้องผมมากเลยฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าผาเลย เพราะว่าตอนนี้ตากล้องผมเดินถอยหลังอยู่ไปครับ เห็นแล้วท้อเลยอ่ะโอ้โห
ได้ไหม ได้ไหม
ก้มต่ำก้มต่ำ
ตอนนี้อยู่ข้างบนแล้วใช่ไหมพี่หนึ่ง
ใช่จริงเหรอ
คุ้มคุ้มกับที่ระทึกขึ้นมาไหมอ๋อยังมีไปได้อีกนิดนึง
ป่ะเนี่ยดูดิว่าคุ้มไหมล่ะ
ว้าว
สดชื่น
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ขึ้นมา
เป็นคนสวย
ถ่ายไปกี่รูปเมื่อกี้
ห้าร้อยรูป คนมาเยอะไม่งั้นได้พัน
เออใช่ไหม
สวยเนาะเต็มไปด้วยเหงื่อดูดูสวยเนาะ
ก็มันสวยแหละ
อาหารเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อย น้องว่าคุยกับเรา
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยอันนี้จิ้มอะไรอ่ะ
ทำงานหวังโบนัสไหนเงี้ย
ไม่ได้หวังเลยเก็บฟุตไงเก็บฟุต
กินข้าวอยู่ก็คือแบบว่าไม่ยอมปล่อยเลย
<laughs>
ขยันไม่ไหว
เก็บฟุตเฉย
ๆน่ารักน่ารักเอาโบนัสเป็นน้ำเปล่าขวดนึง
ผมก็มีครับ
ทำไมดูนุ้ยๆจังเลยเกิดอะไรขึ้นตอนนี้
โอ้เหนื่อยเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่านั่งโง่ๆอยู่ที่ทะเล
กำลังนั่งชิลอยู่
นั่งโง่
นั่งโง่
เนี่ยกำลังดีเลย อยากบอกอะไรกับกล้องไหมคะ
ที่สุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
กดเพลงนะโอเคกดพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม เอาใหม่
อะไร
ทำไมน้องซึมจังครับ
หนูง่วงอ่ะอยากดำน้ำอ่ะ
อยากดำน้ำเหรออยากไปที่ต่อไปแล้ว
อยากไปที่ต่อไปแล้วอดใจเราไม่ไหวเป็นยัง
น้องน้องคนนี้ครับเป็นไรครับ
อ่าหาหินอยู่ค่ะ
อ๋อ
โอ๊ยตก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 
สนุกไหม
สนุกค่ะแต่ว่าเอาเก็บไว้ที่นี่นะคะห้ามเอาไป
วิธีการใส่หน้ากากก็คือให้เรานะคะยกสายรัดด้านนี้ ขึ้นด้านบน
ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณที่ดำน้ำแล้วนะครับก็ พาลูกๆนะฮะ อีกในหนึ่งก็คือพาน้องๆภาระไม่ใช่พาลูกๆทุกคน <laughs> มองแรงมองแรง พาลูกๆทุกคนนะครับมา ดำน้ำกันนะครับที่แถวๆบริเวณเกาะสิมิลัน นะครับซึ่งก็บอกว่า ปีที่แล้วก็คือมาแล้วเนาะทุกคนก็คงเห็นแล้วแล้วก็ทุกคนก็คือติดใจไงนะแล้วก็อยากมาอีกนะครับแล้วที่เราก็บ่นว่าเออรอบที่แล้วมันไม่พออย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยจัดให้แบบแน่นๆตั้งแต่เช้าจนคืนเลยแล้วก็พรุ่งนี้ก็จัดอีก นะฮะแต่เดี๋ยววันนี้เป็นไงค่อยไปดูกันแต่ว่าวันนี้ไปดูบรรยากาศความสุขของพนักงานแล้วก็ทีมงานของ Rosegold กันว่าพวกเขาจะมีความสุขแค่ไหนไปดูกันครับ
โดนเลย ได้ลูกสวยๆ
วันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะไกด์อะไรนะเราจะได้รีวิว
ไกด์โอ๊ตครับผมไกด์โอ๊ตนะครับ
ใส่ชื่อผิดทำไงคะ
ใส่ชื่อผิดโกรธนะครับผมถ้าเกิดมาอีกขออนุญาตไล่ตี
ไกด์โอ๊ตกับไกด์ลีน่า
ใช่ครับขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
ไป
คือแม่ตลอดเลยอ่ะ
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับอย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ยกระดิ่งเอ้ย subscribe กดไลค์กดแชร์กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้เลยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับแล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ